บทที่ 212 ในฐานะของจักรพรรดิหลี่ซือหมินย่อมทราบดี หากสามารถทำให้ราษฎรรากหญ้าเข้าถึงการศึกษาได้ ต้าถังย่อมเกิดความก้าวหน้าครั้งใหญ่ แต่ก็มีหลายครั้งที่หลี่ซือหมินเองก็มิอาจหาวิธีเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะค่าใช้จ่ายในการศึกษานี้มิใช่สิ่งที่ท้องพระคลังจะแบกรับได้ ซึ่งสาเหตุก็ง่ายมาก กระดาษนี้มีราคาสูงเกินไป เช่นนี้ปุถุชนคนธรรมดาจะแบกรับค่าใช้จ่ายนี้ได้เยี่ยงไร แต่สิ่งที่จ้าวเฉินกล่าวเมื่อครู่ วัสดุจากต้นไม้ ฟางข้าว และใบป่าที่เน่าเสียไร้ประโยชน์เหล่านี้ สามารถนำมาผลิตเป็นกระดาษได้ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นวัสดุไร้ราคา จึงไม่ได้มีค่าใช้จ่ายสูง หากเป็นอย่างที่จ้าวเฉินกล่าวไว้จริงๆ เช่นนั้น บัดนี้พระเนตรทั้งคู่ของหลี่ซือหมินกำลังจ้องไปยังใบหน้าของจ้าวเฉิน พระองค์รู้สึกได้ว่าหัวใจกำลังจะขึ้นมาจุกอยู่ที่ลำคอแล้ว ฮองเฮาจางซุนได้สดับฟังน้ำเสียงที่ตื่นเต้นของจักรพรรดิแล้ว ทว่าบนพระพักตร์กลับมิได้แสดงท่าทีอันใดออกมา เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิในวันนี้ดูเหมือนจะมิได้รักษาภาพลักษณ์อีกต่อไปแล้ว ทว่าแม้แต่ฮองเฮาเองก็เป็นเช่นนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่หลี่ลี่จือได้เห็นท่าทางเช่นนี้ของเสด็จพ่อ ภายในใจก็อดสงสัยมิได้ นี่คือเสด็จพ่อผู้ชี้ขาดภายในราชสำนักพระองค์นั้นจริงๆหรือ สายตาของนางมองไปที่จ้าวเฉินอีกครั้ง ภายในใจก็เริ่มรู้สึกว่าจ้าวเฉินสามารถเทียบชั้นกับจางซุนฉงได้แล้ว และดูเหมือนว่าจางซุนฉงจะมิใช่คู่ต่อสู้ของจ้าวเฉินด้วยซ้ำ จ้าวเฉินมิได้เกิดความร้อนใจ ทั้งยังจิบชาร้อนอย่างเนิบช้า เมื่อครู่กล่าวไปมากมายถึงเพียงนั้น ย่อมรู้สึกคอแห้งเป็นธรรมดา นี่เจ้าช่วยรีบหน่อยมิได้เชียวหรือ เราร้อนใจแทบแย่อยู่แล้ว หลี่ซือหมินเร่งเร้า จะรีบไปใหญ่ต่อให้ข้าเอ่ยไป ท่านจะเข้าใจหรือ จ้าวเฉินเหลตามองหลี่ซือหมินพลางกล่าว การผลิตกระดาษมีขั้นตอนมากมาย มีหลายสิ่งที่หลี่ซือหมินและคนในยุคนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน ต่อให้พูดออกไป จ้าวเฉินก็ไม่คิดว่าพระองค์จะเข้าใจอยู่ดี หลี่ซือหมินตระหนักได้ว่าในคำพูดของจ้าวเฉินแฝงด้วยความดูหมิ่นอย่างเห็นได้ชัด ทว่าบัดนี้พระองค์ไม่คิดจะทะเลาะกับจ้าวเฉินแล้ว ขอแค่จ้าวเฉินสอนทักษะการผลิตกระดาษนี้ ต่อให้ถูกจ้าวเฉินดูหมิ่นก็มิใช่ปัญหาใด ถึงอย่างไรนี่ก็มิใช่คราแรกที่พระองค์ถูกจ้าวเฉินดูหมิ่นเช่นนี้ มีเหาเยอะย่อมมิรู้สึกคัน เทียบกับทักษะการผลิตกระดาษที่มีประโยชน์สำหรับต้าถัง เสียหน้าสักหน่อยจะนับเป็นอันใด ท่านพี่จ้าวเฉิน ท่านอย่าได้กล่าวเช่นนี้กับเสด็จพ่อเลย เสด็จพ่อเองก็ต้องทรงงานอย่างยากลำบากเพื่อต้าถังทุกวัน ลิลี่จือดึงมือจ้าวเฉิน นางกระซิบบอกพลางแกว่งมือเขาเบาๆ คำพูดของลิลี่จือทำให้หลี่ซือหมินที่ได้สดับฟังรู้สึกปลาบปลื้ม ลอบรำพึงในพระทัยว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนผู้หนึ่งที่พูดแทนพระองค์แล้ว บุตรธิดาผู้นี้นับว่าเลี้ยงดูไม่เสียเปล่า พระองค์ทอดพระเนตรไปยังจ้าวเฉินอีกหน จากนั้นจึงเริ่มสดับฟังสิ่งที่เขาพูดต่อไปด้วยรอยยิ้ม การผลิตกระดาษรูปแบบใหม่นี้ที่จริงแล้วใช้วัสดุจากต้นไม้ ฟางข้าว ไม้ไผ่ หญ้าแห้ง ใบป่าน และวัสดุที่มิได้มีเส้นใยมารวมเข้าด้วยกัน ผ่านการสับ นำไปต้ม โขลก กรอง ล้างอีก 2-3 ขั้นตอน ท้ายที่สุดคือนำมาตากให้แห้ง กล่าวโดยรวมก็คือเป็นเรื่องที่ง่ายมาก การผลิตกระดาษออกมา แม้ว่าจะเทียบคุณภาพกับกระดาษเซวีนจือมิได้ แต่ราคาก็ลดลงอย่างมาก คนธรรมดาย่อมสามารถซื้อตำราที่ทำขึ้นมาจากกระดาษประเภทนี้ได้อย่างง่ายดาย จ้าวเฉินกล่าวจบ ลีซือหมินยังคงอ้าพระโอษฐ์ค้าง ทำท่าราวกับมิเข้าพระทัยอันใดเลย แบบนี้สามารถผลิตกระดาษออกมาได้ด้วยหรือ หลังจากภายในโรงเตี๊ยมเงียบสงัดอยู่นาน ในที่สุดลีซือหมินก็ตรัสถามราวกับมิเชื่อเท่าใดนัก ฮองเฮาจางซุนเองก็ประหลาดพระทัยเช่นกัน ถึงอย่างไรการผลิตกระดาษที่จ้าวเฉินบอกก็ใช้วัสดุที่เป็นดั่งขยะไร้ราคาเหล่านั้น สิ่งของเหล่านี้สำหรับจ้าวเฉินแล้วกลับผลิตกระดาษที่มีราคาสูงออกมาได้ ฮองเฮาจางซุนเองก็แทบไม่อยากเชื่อเช่นกัน ภายในต้าถังคนที่มั่งคั่งจริงๆต่างก็มีห้องตำราเป็นของตนเอง ภายในห้องตำราที่เก็บตำราล้ำค่าเหล่านั้นถือเป็นความภาคภูมิใจ นี่ถือเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกสถานะของพวกเขา นอกจากมากล้นด้วยความรู้แล้ว ตำราแต่ละเล่มเหล่านี้ก็มีราคาสูงล้ำเป็นอย่างยิ่ง กระดาษแต่ละแผ่นต้องใช้เงินจำนวนมาก นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะสามารถแบกรับได้ ปุถุชนธรรมดาแม้แต่ปัญหาความหิวยังจัดการมิได้ นับประสาอันใดกับการซื้อตำรา สิ่งนี้จึงเป็นเหตุผลว่าเหตุใดลีซือหมินทรงตรัสว่าต้องการปฏิรูประบอบการสอบราชสำนัก แต่กลับมิได้เกิดความเอิกเกริกเท่าใดนัก แม้แต่ซื้อตำราชาวบ้านก็ยังไม่มีปัญญาซื้อ ต่อให้ปฏิรูปมากกว่านี้ ครอบครัวที่ยากจนก็ไม่มีวันได้ปรากฏตัวออกมาอยู่ดี แน่นอนข้าจะหลอกท่านไปเพื่ออันใด จ้าวเฉินกล่าวเสียงเรียบ ทว่าภายในใจกลับรู้สึกไม่พอใจ เหล่าหลี่ผู้นี้แม้ว่าจะเป็นถึงจักรพรรดิสูงส่ง ทว่ากลับขี้เหนียวถึงขีดสุดจริงๆ ตนเองได้ประโยชน์ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ทว่ากลับปูนบำเหน็จแต่งตั้งเป็นแค่เซียนโหเท่านั้น แม้แต่เถ้าแก่ไม่กี่คนเหล่านี้ก็ยังปีนขึ้นศีรษะของเขาได้ เหล่าหลี่ช่างไร้สามารถจริงๆ จ้าวเฉินแอบรำพึงในใจ หากลีซือหมินทราบว่าจ้าวเฉินกำลังตำหนิพระองค์เช่นนี้ เห็นทีคงได้ดีดตัวขึ้นสูงเป็นแน่ ทว่าบัดนี้ เปล่าเลยเจ้าย่อมมิหลอกเราอยู่แล้ว เราเพียงแค่รู้สึกตกใจถึงอย่างไรสิ่งเหล่านั้นที่เจ้ากล่าวมาก็เป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นได้ทุกหนแห่ง ต่างก็ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าของเหล่านี้จะสามารถนำมาผลิตกระดาษได้ ลีซือหมินส่ายพระพักตร์ที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงพันละวัน พระองค์มั่นพระทัยว่าจ้าวเฉินคงมิได้พูดเรื่องเหล่านี้เพื่อหลอกพระองค์ ห้าตระกูลเจ็ดหัวเมืองทำเช่นนี้กับจ้าวเฉิน สิ่งเหล่านี้คือวิธีการที่จ้าวเฉินจะโต้ตอบกลับไป หลอกพระองค์ไปก็มิได้มีประโยชน์อันใด ถ้าเช่นนั้นท่านคิดว่าเหตุใดข้าจึงได้พูดว่าราคาของกระดาษเหล่านี้ถูกมากล่ะ จ้าวเฉินยิ้ม เขามองหลี่ซือหมินอีกครั้งพลางกระซิบ เหลาหลี่ปกติแล้วยามที่ท่านปลดทุกข์ออกมา ท่านใช้สิ่งใดเช็ดล่ะ ปลดทุกข์หรือเช็ดหรือหลี่ซือหมินยังมิเข้าพระทัย ฮองเฮาจางซุนและหลี่ลี่จือเองก็มิเข้าใจความหมายของจ้าวเฉิน ปลดทุกข์อันใด เช็ดอันใดกัน นี่มันคืออันใดกัน ในยามปกติหลังจากท่านเข้าไปถ่ายหนักในส้วม ท่านใช้สิ่งใด เหลวไหล กล้าเอ่ยเรื่องสกปรกเช่นนี้ขณะนั่งอยู่บนโต๊ะอาหารได้เยี่ยงไรกัน หลี่ซือหมินถึงกับลุกพรวด สีพระพักตร์แดงก่ำขึ้นมา พระองค์ไหนเลยจะคิดได้ว่าจ้าวเฉินจะถามเรื่องเช่นนี้ โดยมิรู้จักละอายใจ ฮองเฮาจางซุนและหลี่ลี่จือที่ประทับอยู่ข้างๆต่างก็มองจ้าวเฉิน พวกนางมิเข้าใจเลยว่าเหตุใดจ้าวเฉินถึงได้ถามเรื่องน่าอายเช่นนี้ออกมา สกปรกอันใดกัน กินดื่มขับถ่าย ทุกคนต่างก็ทำกันทั้งนั้นมิใช่หรือ จ้าวเฉินบุ้ยปาก ทั้งยังกล่าวอย่างไม่แยแส หลี่ซือหมินถึงกับพระพักตร์ดำอึมครึม เจ้าเด็กคนนี้ยากเกินกว่าที่จะเถียงด้วย พูดจาเปิดเผยโดยไม่รู้สึกละอาย ช่างน่ารังเกียจเสียจริง เหลาหลี่ข้าได้ยินมาว่าหลังจากท่านเข้าห้องน้ำแล้ว ก็ต้องใช้ผ้าไหมเช็ด แบบนั้นดูเหมือนจะสิ้นเปลืองเกินไปหน่อยกระมัง หรือท่านจะบอกว่าหลังจากใช้เสร็จแล้วยังต้องนำไปซักให้สะอาด หลี่ซือหมินพระพักตร์ดำอึมครึมอย่างสมบูรณ์ พระองค์ทุบฝ่าพระหัตถ์ลงบนโต๊ะ ทั้งยังทอดพระเนตรไปยังจ้าวเฉินด้วยความอึดอัด พระองค์คิดว่าจ้าวเฉินจะถามแค่คำถามเดียวแล้วหยุด ใครจะไปคิดว่าเจ้าเด็กคนนี้จะไล่ถามต่อไป ทั้งยังถามพระองค์ว่าหลังจากใช้เสร็จแล้วนำไปซักล้างให้สะอาดหรือไม่ อันที่จริงหลังจากหลี่ซือหมินใช้เสร็จแล้วก็นำไปซักให้สะอาดจริงๆ ถึงอย่างไรท้องพระคลังของต้าถังก็ไม่ได้มีเงินมากมายถึงเพียงนั้น หากประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ทว่าเรื่องนี้จ้าวเฉินกลับพูดออกมาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์และฮองเฮา ดูเหมือนว่าข้าจะทายถูกสินะเหล่าหลี่ท่านนับเป็นจักรพรรดิที่ดี จ้าวเฉินพยักหน้าเคล้ารอยยิ้ม จบบทที่ 212